สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับผม นี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศช่วงเช้านะครับผมบรรยากาศ ของการเดินทางกลับมา สุรินทร์นะครับของจาก แต่ละพื้นที่นะครับผมเช้านี้เลยนะครับวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับผมนะครับก็มีรถ นะครับผม ให้บริการนะครับผม ก็ไปร้อยเอ็ดไปแล้วนะครับผมก็เริ่มมีรถโดยสารทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็พาชมบรรยากาศช่วงเช้านะครับผม มีรถโคราชนะครับโคราชสายสองเจ็ดสี่นะครับผมก็คอยให้บริการนะครับผมสวัสดีสุรินทร์ นะครับผม ดีสุรินทร์ นะครับผม บรรยากาศนะครับก็ที่นั่งรอนะครับก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับผมก็เพิ่งเดินทางกันมาถึง ยามเช้านะครับที่ บขสสุรินทร์นะครับผม ก็ไปโคราชเหมือนกันนะครับสายห้าหกสามไปขอนแก่นก็มีนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเลยนะครับผมบรรยากาศการเดินทางนะครับที่บขสสุรินทร์นะครับใครที่จะเดินทางนะครับช่วงเทศกาลนะครับก็เผื่อเวลาการเดินทางไว้ด้วยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม นะครับผม ร้อยเอ็ดไปแล้วนะครับเจ็ดโมงครึ่งอันนี้สมบัติทัวร์เพิ่งมาถึงนะครับผม เพิ่งมาถึงสุรินทร์นะครับ อ่าก็เริ่ม วันนี้ครับก็คาดว่าน่าจะ มีประชาชนหลั่งไหลนะครับออกจากหมอชิดกรุงเทพนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวก็ว่าได้เลยนะครับผม อันนี้น่าจะออกจากเมื่อคืนนะครับผม ก็เดินทางกันเยอะเลยทีเดียวนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับที่บขสสุรินทร์นะครับ นี่นะครับเช้าๆ อ่าบรรยากาศคนก็เริ่มเดินทางมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม วันนี้ก็คาดว่ารถน่าจะติดเป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันที่สิบสองเมษายน สองห้า เจ็ดนะครับผมอ่าใครที่จะเดินทางนะครับก็ย้ำนะครับต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับผม นะครับสวัสดีนะครับผมก็ ไปแล้วนะครับผม นี่เป็นรถตราดมอเตอร์เวย์นะครับผมมา เสริมที่บขสสุรินทร์นะครับผมช่วงเทศกาลนะครับ มีหลายบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนครชัยแอร์โลตัสพิบูลทัวร์นะครับ สมบัติทัวร์บริษัทขนส่งจำกัดนะครับด่วนบขสเก้าเก้าหรือในนะครับผม สวัสดีสุรินทร์นะครับผมก็ คอยให้บริการนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็พร้อมที่จะ ส่งผู้โดยสารนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม อัปเดตบรรยากาศนะครับ ก็ใครที่จะเดินทางนะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ ก็เผื่อเวลาการเดินทางไว้ด้วยนะครับผมสักสองชั่วโมงเป็นขั้นต่ำนะครับผม เพราะว่าเทศกาลนี้นะครับ ผมก็คาดการณ์นะครับ ว่าหยุดยาวก็เลยน่าจะมีประชาชนนะครับ ผมเดินทางค่อนข้างจะเยอะนะครับรถก็เยอะนะครับผม ยังไงก็ ทุกอย่างนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ ผมช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผม นี่ก็เป็นยังเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆอยู่เลยนะครับผม สิบสอง เมษายนนะครับผม มีรถตู้ไปศรีสะเกษด้วยนะครับผม รถตุ๊กๆวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ บขสสุรินทร์นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเทศกาลส่งความสุขทุกที่ทั่วไทยนะครับผม วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับผม กรุงเทพหนองบัวลำพูนาวังนะครับ ก็ได้มาจัดเสริมที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมใครที่จะเดินทางไปกับด่วนเก้าเก้านะครับ ก็สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม บรรยากาศนะครับ นะครับผม บรรยากาศที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม การที่บขสประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม